อ่ะโอเค เรามาดูเรื่อง particle size distribution หรือเรื่องของการคละขนาดของเม็ดดินนะครับ ในมวลดินที่เราขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเม็ดดินขนาดต่างๆ ผสมกันอยู่ ในสัดส่วนที่แตกต่างกันไป วัตถุประสงค์ของการวิเคราะห์การคละขนาดของเม็ดดินเนี่ยนะครับก็คือเพื่อเราทราบว่าดินที่กำลังพิจารณานั้นนะมันมีขนาดเม็ดต่างๆ ผสมกันอยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีอยู่สองประเด็นนะครับ ก็คือขนาดเม็ดดินต่างๆนะครับ แล้วก็สัดส่วนของเม็ดดินขนาดต่างๆ ในงานทางวิศวกรรมในบ้านเราเนี่ยนะครับ เราจะใช้เกณฑ์ของ Unified Soil Classification นะครับ โดยที่ในเกณฑ์ของ Unified Soil Classification เนี่ยนะครับ มันจะแบ่งดินออกมาเป็น สามขนาด นะครับ ใหญ่ๆ ก็คือ จะมี กรวด ทราย แล้วก็ ดินไม่ละเอียด ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นกรวดนะครับ เกเวล นะครับ ทราย แล้วก็ดินไม่ละเอียด นะครับ ทีนี้เหนือกว่ากรวดขึ้นไปเนี่ยก็จะถือว่าเป็นหิน นะครับ ทีนี้การแบ่งเนี่ยนะฮะเราจะแบ่งอย่างนี้ครับ ก็คือ กรวดเนี่ยนะฮะตามเกณฑ์ของ Unified Soil เนี่ยก็คือถ้าขนาดเมื่อไหร่ก็ตามขนาดมัน ใหญ่กว่าสามนิ้วขึ้นไปเนี่ยเราจะถือว่าเป็นหิน นะครับ แต่ถ้าเล็กกว่าสามนิ้วลงมาก็จะเป็นกรวด นะครับ แล้วก็ถ้าเล็กกว่า สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร นะก็จะเป็นทราย โทษนะครับไม่ใช่ สี่จุดเจ็ดห้า ขออภัย สี่จุดเจ็ดห้า เนาะโอเค สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร นะครับก็จะถือว่าเป็นทราย นะครับแล้วก็ทรายกับดินเม็ดละเอียดเนี่ยนะก็จะเป็น ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับก็ขนาดเล็กมากๆนะเราลองนึกภาพตามก็คือประมาณสักแป้งผงแป้งนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับทีนี้ตรงนี้เราแบ่งหยาบๆเรายังแบ่งละเอียดออกไปอีกนะครับในกรวดเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นกรวดหยาบกับกรวดละเอียด นะครับ เป็น coarse gravel แล้วก็ fine gravel นะครับโดยที่กรวดหยาบกับกรวดละเอียดเนี่ยเราจะแบ่งที่ขนาด สามส่วนสี่ นิ้ว นะก็คือถ้า ใหญ่กว่า สามส่วนสี่ นิ้วขึ้นไปนะครับ แต่เล็กกว่า สาม นิ้วก็จะถือว่าเป็นกรวดหยาบ นะครับแต่ถ้าเล็กกว่า สามส่วนสี่ นิ้วแต่ใหญ่กว่า สี่จุดเจ็ดห้า มิล นะฮะก็จะถือว่าเป็นกรวดละเอียด ในทรายก็เช่นเดียวกันครับ เราก็จะแบ่งทรายออกมาเป็น ทรายหยาบ ทรายหยาบปานกลางแล้วก็ทรายละเอียด นะฮะมันจะแบ่งละเอียดกว่า นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ทรายหยาบ ทรายหยาบปานกลาง นะครับ แล้วก็ทรายละเอียด โดยที่ถ้าตาม Unified Soil นะครับ เราจะแบ่งทรายหยาบ กับทรายหยาบปานกลางที่ขนาด เส้นผ่านศูนย์กลาง สอง มิลลิเมตร ครับส่วนระหว่างทรายหยาบปานกลางกับทรายละเอียด นะครับเราก็จะใช้ขนาด สี่ ศูนย์จุดสี่ สองห้า มิลลิเมตร นะครับเป็นตัวแบ่ง นะครับสุดท้ายนะฮะในส่วนของ fine grain soil เราก็จะแบ่งอีกเหมือนกันนะครับเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็คือ เป็นส่วนของ ดินตะกอน เราใช้ภาษาอังกฤษก็คือ silt กับดินเหนียวก็คือ clay นะครับ โดยที่ขนาดตัวแบ่งตรงนี้ นะก็จะอยู่ที่ สอง ไมครอน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง มิลลิเมตร นะครับ ก็คือถ้าเล็กกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ลงไปก็จะถือว่าเป็น ดินเหนียวนะครับ ก็ประมาณนี้เกณฑ์ในการแบ่ง ขนาดเม็ดดินต่างๆ ทีนี้ เราจะหาได้ยังไงนะครับ ประเด็นก็คือเรารู้แล้วว่ามันมีเม็ดดินเนี่ยนะฮะถ้าแบ่งตามเกณฑ์ของ Unified Soil เนี่ย มันมีเม็ดดินขนาดต่างๆ นะฮะตามนี้ นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอดินที่มีขนาด สาม นิ้วถึง สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะถือว่าเป็นกรวด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอดินที่มันมีขนาด สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า มิลลิเมตรเราจะถือว่าเป็นทราย แล้วก็ยังแบ่งละเอียดปลีกย่อยเข้าไปอีกนะครับ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ดินที่กำลังพิจารณานั้นนะนะฮะมันมีขนาดเม็ดดินเท่านั้นเท่านี้ผสมกันอยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับ วิธีการเนี่ยก็คือเราจะเอา ดินมวลดินที่เรามีเนี่ยนะครับมาทำการล่อนผ่านตะแกรง นะครับ ก็คือไอ้ดินตัวเนี้ยนะฮะเราก็จะเอามานะครับแล้วก็มาทำการ ร่อนผ่านตะแกรงครับ นะก็จะเป็นชุดตะแกรงที่มีร่องเปิดขนาดต่างๆกัน โอเคนะครับ ก็จะเป็นชุดตะแกรงที่มีขนาดร่องเปิดต่างๆกัน ก็อาจจะใช้ตั้งแต่เนี่ยนะครับ ก็คือ สาม นิ้ว ร่องเปิดขนาด สาม นิ้ว นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรา ทำการร่อนไปเนี่ยนะดินที่มี ตัวมวลดินที่เรามานะฮะถ้ามันมีขนาดใหญ่กว่า สาม นิ้วเนี่ยมันก็จะค้างอยู่บนตะแกรงชุดนี้ นะครับ ที่เหลือก็จะตกลงไปที่ตะแกรงตัวถัดไป ถ้าตะแกรงตัวถัดไปเราใช้ขนาดร่องเปิด นะ สามส่วนสี่ นิ้ว นะครับมันก็จะลงมาไอ้ดินที่มีขนาดใหญ่กว่า สามส่วนสี่ นิ้ว แต่ผ่าน สาม นิ้วลงมาแล้วเนี่ยนะก็จะมาค้างอยู่ บนตะแกรงชุดนี้ นะครับตะแกรงตัวถัดไปนะครับก็คือตะแกรงขนาด สี่จุดเจ็ดห้า มีขนาดร่องเปิด สี่จุดเจ็ดห้า มิลนะครับซึ่งเราจะบอกว่ามันเป็นตะแกรงเบอร์สี่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็คือ มันก็จะคัดเอาดินที่มีขนาดใหญ่กว่า สี่จุดเจ็ดห้า มิล เอาไว้ นะครับส่วนดินที่มีขนาดใหญ่เล็กกว่า สี่จุดเจ็ดห้า มิล ก็จะตกลงไป นะครับ ถัดไปนะก็คือตะแกรงขนาดร่องเปิด ขนาด สอง มิลลิเมตรซึ่งจะเป็นตะแกรงเบอร์ สิบ นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เช่นกันครับก็คือมันก็จะ กลายเป็น เม็ดดินที่ เล็กกว่า สี่จุดเจ็ดห้า มิล นะครับแต่ใหญ่กว่า สอง มิลลิเมตร นะก็จะมาค้างอยู่บริเวณนี้ นะครับ ถัดมานะฮะก็น่าจะพอนึกภาพตามออกนะครับก็คือถัดไปก็คือตะแกรงเบอร์ ขนาดร่องเปิด สี่จุดสองห้า ศูนย์จุดสี่สองห้า มิลลิเมตรหรือตะแกรงเบอร์ สี่สิบ นะครับตรงนี้เราก็จะได้ พวกดินที่ มีขนาด ค้าง เบอร์ สี่สิบ นะครับใหญ่กว่า สี่จุดสองห้า มิลลิเมตร ค้างไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็คือจะเป็นตะแกรงขนาดตัวนี้นะก็คือตัวนี้เราเรียกว่าเบอร์สองร้อย นะตะแกรงเบอร์สองร้อย นะครับพวกที่ค้างอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกทรายละเอียด ส่วนถ้าเล็กกว่านี้นะครับก็จะตกลงไปที่ถาด นะครับไม่ต้องมีร่องเปิดนะฮะก็จะเป็นถาด ก้นตันนะครับทำการรับไอ้พวกดินเม็ดละเอียดทั้งหมด ที่หล่นลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการสามารถเมื่อเราทำการแยกดิน แต่ละส่วนออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราอยากจะรู้ว่าเรามี ดินเม็ดหยาบ นะครับโทษโทษทีเรามีกรวดหยาบนะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เราก็จะสามารถหาได้เรามีกรวดละเอียดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็หาได้เรามีทรายหยาบทรายละเอียดทรายละเอียดปานกลางเป็นสัดส่วนเท่าไหร่หาได้หมดนะครับเมื่อเราทำการแยกมันออกมาเป็นส่วนเป็นส่วนแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแยกนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะแยกได้ยังไง นะฮะ เมื่อกี้ที่ผมบรรยายเนี่ยนะครับก็คือเราเอา มวลดินมานะครับมาทำการ ร่อนผ่านตะแกรงนะครับชุดของตะแกรงก็อย่างที่เมื่อกี้เรา แสดงให้ดูนะครับก็จะมีตั้งแต่ขนาดสามนิ้วสามส่วนสี่นิ้วเบอร์สี่เบอร์สิบเบอร์สี่สิบเบอร์สองร้อยแล้วก็ถาด นะครับบางครั้งเราอาจจะเอาตัว ข้างบนออกถ้ามันไม่ไม่มีความจำเป็นอย่างเช่นถ้าเรามองแล้วมันไม่มีดินในมวลดินเนี่ยไม่มีดินที่มีขนาดเล็กใหญ่กว่าสามนิ้ว ขึ้นไปเลยนะครับก็เอาเบอร์สามนิ้วออกไปก็ได้นะครับหรือ เช่นเดียวกันนะครับถ้ามองแล้ว สามส่วนสี่นิ้วไม่จำเป็นก็จะเอาออกก็ได้นะครับทีนี้วิธีการในการหาการการ ร่อนดินผ่านชุดของตะแกรงเนี่ยนะมันจะมีสองอย่างนะครับก็คือ wet process กับ dry process นะครับ wet process เนี่ยนะครับจะใช้กรณีที่เรามีดินเราพิจารณาแล้วเราพบว่ามีดินไม่ละเอียด นะครับปนอยู่เยอะ เอาน้ำเนี่ยฉีดพ่นเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือด้านบน นะก็จะต่อก๊อกน้ำมีฝาปิดแล้วก็ต่อก๊อกน้ำแล้วก็ มีระบบฉีดฝอยละอองนะครับทำการฉีดระหว่างฉีดก็จะมี shaker นะครับทำการ สั่นตัวชุดตะแกรงไปด้วยนะครับแล้ว ตัวน้ำเนี่ยนะมันก็จะตกลงไปตามชุดตะแกรงต่างๆพาเอาดินเม็ดละเอียดลงไปด้วยนะครับแล้วดินเม็ดละเอียดตัวสุดท้ายเนี่ยที่ผ่านตะแกรงชุดนี้จะเป็นตะแกรงเบอร์สองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นพอผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยไปที่เป็นชุดของดินเม็ดละเอียดก็จะกลายเป็นน้ำโคลนแล้วก็จะเอาน้ำโคลนตัวนี้นะครับไปทำให้แห้ง เราก็หาดินเม็ดละเอียดว่าดินเม็ดละเอียดที่ผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยนั้นน่ะมันมีปริมาณอยู่เท่าไหร่ ส่วน ตัวดินเม็ดหยาบที่ค้างตะแกรงต่างๆก็เอาไปอบให้แห้งก่อนที่อุณหภูมิหกสิบองศา นะครับเราค่อยเอาไปชั่งน้ำหนัก นะฮะเมื่อลบน้ำหนักของตะแกรงออกนะฮะเราก็จะได้น้ำหนักของ ดินที่ค้างตะแกรงต่างๆนะครับนั่นก็คือเป็น wet process สำหรับ dry process ก็สามารถทำได้ครับกรณีที่ดินไม่ละเอียดน้อยๆนะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะทำ dry process ได้ นะฮะ อ่าโอเคทีนี้พอเราได้ ชุดของ ดินไม่ละเอียดมาแล้วไอ้โทษโทษนะครับเราได้ขนาดของเม็ดดินที่ผ่านค้างตะแกรงเบอร์ต่างๆแล้วเนี่ยนะต่อมาเราจะมาทำการ เขียนกราฟนะครับกราฟการกระจายขนาดของเม็ดดิน ซึ่งตัวกราฟการกระจายขนาดของเม็ดดินเนี่ยนะฮะมันจะเป็น ชุด กราฟ นะฮะแกนตั้งแกนนอน ที่มี แกนตั้ง นะครับเป็นโทษเอาแกนนอนก่อนนะครับแกนนอนเนี่ยเป็นขนาดของเม็ดดิน นะครับ แล้วก็แกนตั้งก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ผ่าน นะใช้ทับศัพท์ไปเลยแล้วกันเปอร์เซ็นต์ finer นะหรือเปอร์เซ็นต์อัพใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ผ่าน เปอร์เซ็นต์ผ่าน นะครับ หรือ ถ้า ภาษาอังกฤษก็คือเปอร์เซ็นต์ finer นะครับ อ่ะโอเคขนาดของเม็ดดินนะครับเราจำได้ไหมฮะขนาดของเม็ดดินก็คือตามนี้ นะเราจะเห็นว่าสเกลของขนาดของเม็ดดินเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะเราลองดูระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ห่างกันสิบเท่า ห่างกันประมาณสิบเท่า นะครับขณะที่ตัวนี้กับตัวนี้ นะก็ห่างกันประมาณสิบเท่านั่นหมายความว่าจากจุดแบ่งระหว่างกรวดกับทรายไปถึงทรายกับดินเม็ดละเอียดเนี่ยมันแบ่งมันต่างกันเกือบเกือบร้อยเท่าเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะถ้าเราจะใช้ สเกลธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ค่อยครอบคลุมนะครับหรือครอบคลุมก็ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะพลอตให้เห็นความแตกต่างได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงส่วนนี้เราก็จะใช้ log scale มาใช้ในการพลอต ขนาดของเม็ดดิน นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ผ่านคืออะไรนะเราลองมาดูอย่างนี้นะสมมุติว่าเนี่ยดินที่ผ่านตะแกรง ดินขนาดสามส่วนสี่นิ้ว นะครับขนาดสามส่วนสี่นิ้วเราก็มาลง ขนาดสามส่วนสี่นิ้วใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ในกราฟการกระจายขนาดของเม็ดดินเนี่ยมันจะมีความประหลาดนิดนึงนะครับก็คือ ตัวตัวนี้เป็น log scale แน่นอนตัวนี้เป็น semi log ไม่แปลกนะครับเป็น semi log ตรงนี้เป็น scale log scale ส่วนตรงนี้เป็นสเกลธรรมดา นะครับแต่ความแปลกของมันเนี่ยนะก็คือเราจะเห็นว่าปกติแล้วกราฟเนี่ยมันจะจากน้อยไปมากนะครับวิ่งจากซ้ายไปขวา นะครับแต่ในส่วนของกราฟการกระจายขนาดของเม็ดดินเนี่ยบางครั้งนะครับผมไม่ได้บอกทุกครั้งนะครับบาง บาง บางตำราเนี่ยนะครับก็จะพลอตนะกราฟการกระจายขนาดของเม็ดดินโดยที่เอา ตัว ขนาดใหญ่เนี่ยไว้ทางฝั่งซ้ายมือ นะครับแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆขนาดลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะกลับด้านกันนะครับก็คือจากมากไปน้อยจะวิ่งไปทางนี้นะครับสาเหตุก็เพราะว่าเราเริ่มนับจากข้างบน นะสามส่วนสี่นิ้วตรงนี้ นะครับเราเริ่มนับตรงนี้ นะฮะทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ผ่านนะฮะสามส่วนสี่นิ้วแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านสามส่วนสี่นิ้วเท่าไหร่ก็คือลงมาดูข้างล่างเนี่ยนะฮะพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็คือผ่านสามส่วนสี่นิ้ว เราก็หาน้ำหนักออกมานะครับว่าน้ำหนักของสาของดินที่ผ่านตะแกรง สามส่วนสี่นิ้วเนี่ยมีเท่าไหร่ สมมุติว่าดินมีน้ำหนักทั้งหมดห้าร้อยกรัมนะครับแล้วมันผ่านสามส่วนสี่นิ้วมาสี่ สี่ร้อยกรัม นะครับ ดินทั้งหมดบริเวณเนี้ยนะก็คือสี่ร้อยกรัมนั่นหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ผ่านเท่ากับ สี่ร้อยหารด้วยห้าร้อย นะครับได้เป็น ศูนย์จุดแปด ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ผ่านมานะฮะ อ่านค่าชุดนี้ออกมา เป็นค่าที่หนึ่ง นะครับ ถัดมา เป็นตะแกรงเบอร์สี่ตะแกรงเบอร์สี่ก็คือ ขนาด สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร นะครับเราก็มาดูว่าเอ๊ะไอ้ สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนี้ นะอยู่ตรงไหน อ่ะโอเคขออภัย สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร นะครับอยู่ตรงไหน แล้วหลังจากนั้นก็มาดูครับว่าเปอร์เซ็นต์ดินของ สัดส่วนของดินที่ผ่าน ตะแกรงขนาด สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรก็คือตะแกรงเบอร์สี่ก็คือข้างล่างนี้นะครับตั้งแต่เบอร์สิบลงมานะครับ มีเท่าไหร่ สมมุติว่าเราดูแล้วเนี่ยนะฮะมีอยู่สามร้อยมิลลิสามร้อย กรัมนะครับ ดินทั้งหมดมีห้าร้อยนะฮะผ่านตะแกรงเบอร์สี่มาสามร้อยกรัมนะครับนั่นก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็อ่านค่าออกมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านค่าออกมานะนี่ก็คือดินที่ผ่าน นะเบอร์สี่ นะครับ หรือ สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับของเบอร์สิบเบอร์สี่สิบเบอร์สองร้อย นะครับหลังจากนั้นให้ลากเส้นเชื่อม นะครับเราก็จะได้กราฟการกระจายขนาดของเม็ดดิน หรือ particle size distribution curve ออกมานะครับตอนนี้เราทำเป็นแล้วนะครับว่าเราจะหา particle size distribution curve เนี่ยเราสามารถหาได้ยังไง